มันขึ้นมาด้วยนะมองทางนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูพ่อโอเล่นะคะ พ่อน้อยปล่อยให้พ่อโอเล่เดินเนาะเพราะว่าขาบวมนะ ขาบวม พ่อน้อยขาบวมเกิดจากอะไร
เกิดจาก พื้นที่ตรงที่เราออกไปวันนั้นอ่ะ
ตรงต้นตาลนั่นเหรอ
ใช่มันไม่ได้บวมจากตรงนี้นะ
อ๋อ ไปบวมอยู่นู่นเหรอ
ใช่ แค่วันเดียวเอง ไม่ได้บวมจากจากตรงนี้ ไม่ได้บวมจากตรงนี้บวมจากตรงนั้น
อ๋อคล้ายๆแบบว่าเขาน่าจะดันเนาะ
ไม่
เป็นยังไง
ต้น
เดี๋ยวมาดูพ่อน้อยนะคะ
ต้นตาลใช่ไหม ต้นตาลอ่ะ โคนต้นมันแบบนี้
อืม
รากมันใหญ่อย่างเงี้ยมันจะเป็นพุ่มอย่างเงี้ยเนี่ย เราให้เขายืน แล้วเราเรากลัวเขา
กระโดดใส่ใช่ไหม
เออเขาแบบกลัวเขา บุก กลัวเขาหันหันมาทำร้ายใช่ไหมเราก็ล็อก
อืม ล็อกคอ
ล็อกโซ่ติดกับต้นต้นตาล
อืม
แล้วเราก็ผูกอีกผูกขาหลังด้วย
อืม
ทีเนี้ย มัน ไม่สะดวกอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้ยืนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยืนถ่างขาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ยืนอย่างเงี้ย
อ่า
มันยืนอยู่อย่างนี้เลย จะหมุนก็
ชิดเลยชิดเลย ไม่ได้
ติดอ่ะ ทีเนี้ย ช้างอ่ะตัวหนัก
อืม
ขาหลังเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ขยับตัวสบายสบาย
อ่า ขาหลังก็อยู่อย่างนี้อ่ะ
อ่า
เออคือคือเราเซฟไง เขาก็ยืนอย่างเงี้ย มันก็ น้ำหนักเยอะ
อืม
มันก็เลยแล้วเขาก็พยายามจะเอาออกให้ได้
น้ำหนักลง อืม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 
จน
ก็คล้ายๆแบบยิ่งยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดอะไรประมาณนี้เนาะ
เออ ยิงเออ ก็เลยทำให้ขาก็เลย บวม
บวม อืมแล้วทำยังไง
ครับ
ขาบวมนี่หมอว่าไง
หมอก็ให้ ใช้ ยานวดครับเป็นยา เส้นลุกนะ
อ่า
เป็นน้ำมัน น้ำมันเส้นลุก
น้ำมันเส้นลุก อืมแล้ว
นวดให้คลายเส้น
อือฮึ
แต่ สำหรับผมกำลังจะจะต้อง
หายาต้มแบบ
ต้มยาเป็นยาสมุนไพรต้มประคบ
แบบโบราณใช่ไหม
ใช่ อันนี้หมอยัง
อืม
ยังให้ทำเลยนะครับ
อืมอืมอืม
หมอหมอคือว่า ดีเลยแบบนี้คือเขาเรียกอะไรผสมผสาน
ช่วยช่วยช่วยผสมผสานกันนะแบบทั้งแผนโบราณแล้วก็แผนปัจจุบันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วตรงโคนหางล่ะหมอว่าไง
เออต้องค้นหานะครับ ก็ให้ยา ล้างแผล
อ่าฮะ
กับผมขอสำลีคุณของหมอสำลีได้เป็นก้านใช่ไหม
ก้านยาว
แล้วก็เพราะว่ามันเป็นแผลลึก ลึกเป็นนี้ใช่ไหม
ๆอ่าฮะ
เราก็ต้องเอาสำลี
ล้วงเข้าไปข้างใน
คว้าน
คว้าน
ล้างเอ่อให้หนองมันออก
คว้านออกคว้านออก
ก็ใช่ขูดขูด ให้ให้ให้หนองออกจะได้ไม่อับ
อืม
ถ้าถ้าหนองอ่ะเราไม่เอาสักทีไหมมันก็อับอยู่นะมันก็เปื่อยไปเรื่อย
อ๋อกินเข้าไปลึกเรื่อยๆอืม
ใช่เราต้องขูดหนองออก แล้วก็ ใส่ยา
อืมฮึ
ทำอย่างเงี้ยน่าจะ เช้าเย็นเหลือรอดูว่าแห้งเร็วไหม
อืม อืมดูใครมาข้างหลัง
ถึงว่าทำไมเขามองทำไมเขาทำไมเขามอง
<laughs> ระวังนะระวัง โอ้ <laughs> เล่ครับ ลูกชายมาลูก มองด้วยนะแบบดูนิ่งเลยอะ ว่าระวังนะพ่อพร้อมบวกหรือเปล่าไม่รู้นะ พ่อนิ่งเลยอะ
ก็ก็ ก็เพิ่งออกจาก
เออ
สำนักสำนักปฏิบัติ
<laughs> ปฏิบัติธรรม
จำศีลอ่ะนี่ก็เลยแบบจำจำใครไม่ค่อยได้อ่ะ
อ่าฮะ
นี่จะจำควานได้อ่ะนะ
อือฮึ พ่อก็เหมือนพร้อมบวกเลยนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเขารีแลกซ์ตัวเองนิดนึงเนาะคุณพ่อเจ็บขานะวา คุณพ่อขาบวมนะคะ นี่ค่ะมาดูคุณพ่อกันต่อเนาะตอนนี้พ่อน้อยก็ให้เดินแบบว่าให้เขาผ่อนคลายตัวเองนะคะอืมจะได้แบบว่า อ่า รีแลกซ์ตัวเองเนาะขาจะได้หายเร็วๆนะคะแล้วก็ช่วงโคนเนาะ ช่วงโคนพ่อน้อยก็บอกว่าคุณหมอว่าให้ล้างแผล คือเราก็ต้องหมั่นดูแลหมั่นล้างแผลนะคะเช็คดูเนาะว่าเออเป็นยังไงวันนี้อาการดีขึ้นไหมเริ่มแห้งไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าอาการไม่ดีขึ้นเราก็ต้องให้คุณหมอมาดูอีกรอบนะคะตอนนี้เราก็รักษาเบื้องต้นไปเรื่อยๆเนาะตามที่คุณหมอแนะนำมานะคะ ก็ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาดูน้องๆช้างถึงที่บ้านเลยนะคะ พ่อเล่กินสบายเลยนะคะเดินไปเลย พ่ออย่าไปไกลนะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำโคลนเดี๋ยวติดแผล ดูค่ะคุณพ่อคุณพ่อชอบแบบนี้นะพ่อเลยชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเนาะ อย่ากินเยอะนะคะเดี๋ยวท้องอืดนะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งหายจากการตกมันเนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยช้างที่ตกมัน ระยะเวลานานนะคะเวลาเขามากินทีนึงเนี่ยเวลาเขาได้แบบคือหายจากตกมันเขาจะกินเข้าไปเยอะมากนะคะกินแบบว่า ไม่เคี้ยวอ่ะโอ้ยัดเอายัดเอายัดเอานะคะแล้วก็ระบบภายในก็จะทำงานอ่าเยอะเนาะก็จะทำงานหนักก็จะทำให้เป็นท้องอืดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะท้องผูกเนาะ ก็เลยต้องให้โพเล่คือต้องแบบควบคุมอาหารโพเล่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดูค่ะเขาแบบ แขนขาเขาใหญ่มากนะคะโพเล่ของเรา เนี่ยยังไม่เต็มนะคะถ้าเต็มจะขนาดไหน ก็ปกติสี่เดือนเนาะตกมันสี่เดือนน่าจะแบบผอมกว่านี้เยอะนะคะแต่นี่แบบพ่อน้อยอัดหญ้าเต็มที่เลยเนาะ ก็ได้คะแนนจากแม่ๆนะคะไปหาแปลงหญ้าให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเช่นกันนะคะที่เมตตาพวกเราชาวช้างนะคะ ไปแล้วค่ะคุณพ่อสบายมากเลย ขอให้พ่อเล่หายไวๆนะคะ อืม ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อโอเล่ของเราหายเร็วๆด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ฝากหนุ่มน้อยน้ำมนต์แห่งเมืองบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ไม่หนุ่มน้อยแล้วแหละ <laughs> น่าจะหนุ่มใหญ่นะคะ พ่อโอเล่คงชอบน่าดูอ่ะ ลูกข้าวเนาะ อืม มาแล้วค่ะ มาแล้ว คุณพ่อค่อยๆเดินนะ เจ็บขาด้วย ขาบวมนะคะ พ่อน้อยก็จะใช้ อ่า ยารักษาพ่อเล่ของเรา ทั้งแบบแผนปัจจุบันนะคะ แล้วก็แบบโบราณเนาะ อืม เพราะว่าต้องไปหายา อ่า ไม่ใช่สิ หายา หายาสมุนไพรมาต้มนะคะ ต้มแบบอุ่นๆนะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ อุ่นๆ ก็เหมือนคนเราอยู่ไฟอะไรอย่างเงี้ย น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ขาจะได้รู้ เพราะว่าพ่อเล็กเคยเป็นนะ เคยเป็นตอนอยู่อยุธยานะคะ พ่อน้อยก็จะมี มียาสมุนไพร คุณตาไปหามาให้นะคะ คุณตาไปหาในป่าเนาะ ไปหาในป่าแล้วก็ฝากไปให้พวกเราอยู่อยุธยานะคะ เอาไปให้พ่อน้อยอยู่ที่นู่นเนาะ เวลาพ่อ เวลาพ่อเล่ขาแข็งอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ยืนนานๆขาแข็งนะคะ แล้วก็เอาน้ำอุ่นนี่แหละประคบนะคะ ไม่ประคบก็โรดนะคะ พ่อเล่เล่นโคลนแล้ว โอ้ย พ่อเล่เล่นโคลนแล้วค่ะ เอาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว ค่อยๆกิน ค่อยๆเดินมานะคะ เพราะว่าเขาเจ็บขาเนาะ ให้เขาเดินแบบนี้เขาก็จะได้รีแลกซ์ตัวเอง พ่อเล่เหยียบลึกเลย มาทางนี้เลยค่ะ ว้าย เล่นโคลนแล้ว <laughs> สบายเลยนะ โอ้โห เป็นของชอบเลย เอาแล้วนะคะ ก็ตามใจเขาก็แล้วกันเนาะ ดูค่ะ คุณพ่อของเรา เนี่ยค่ะ พ่อเล่แบบว่างาช่วงปลายนี่แบบบางเลยเนาะ บางมากเลย เวลาพ่อเล่ก้มเอาหญ้านะคะ ทำไมถึงบางใช่ไหม เวลาแม่ตุ้ยโยนหญ้าให้ไม่ถึงอ่ะ พ่อเล่ก็ต้องก้มนะคะ เหยียด งาก็จะเสียดสีกับดินเนาะ ก็ถูทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ระยะเวลาสี่เดือนนะคะ ก็จะบางเลยเนาะ บางข้าง ข้างขวานะคะ ข้างขวา บางมาก แบบเนื้องาหาย หายเลยนะคะ เนื้องาหายเลยนะ ดูสิ บางเฟี้ยวเลยนะคะ โอ้โห คุณพ่อสบายเลยนะ นี่ เดินกิน อ่า ลูกข้าวที่เพิ่งเกิดเนาะ คุณพ่อกินมาทางนี้ค่ะ นี่ลูกข้าวทางนี้เยอะแยะเลย หาจับปลาเหรอ หาจับปลาแล้ว หาจับปลาแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ โฟเล่ไม่สนเลยไปอย่างเดียวเลย เขาก็จะคันเนาะ อืม คันตรงแผลนะคะ ก็ ก็เหมือนคนเราแหละที่มีแผลอะ ที่ ที่แบบว่าเหมือนเริ่มจะ นี่ก็จะคัน คัน คันอยากเกาใช่ไหม เหมือนพ่อเล่เหมือนกัน อยากเกาจังเลยนะ อืม ดูกลางขาเลย <laughs> กลางขากินเลยสบายเลยนะ โอ้ ดูยืนสิ พ่อเล่ก็ยืนเหมือนอาหลาเลยนะ อาหลาก็ยืนเหมือนพ่อเหมือนแม่เลย สามพ่อแม่ลูกนี่ก็จะทำอะไรคล้ายๆกันนะคะ อืม ไปแล้วค่ะ ไปไม่สนข้างหลังเลยนะ กาแฟระวังพ่อโอเล่ไล่นะกาแฟ นู่นค่ะกาแฟอยู่นู่น กาแฟมาแล้ว ก็จะให้พ่อเล่ได้เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ เพราะว่า อ่า ขาเจ็บเนาะ ถ้าเราอยู่ที่เดียวนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คุณพ่อหายช้านะคะ ก็เลยต้องให้เดินออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะคะ เลือดจะได้วิ่งเนาะ อืม พ่อเลยจะได้หายเร็วๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อโอเล่ของเรากันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์รัวๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ